สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสวยขึ้นทุกวันกุ้งพลอยเปลือยหลังแดนซ์แซ่บเวอร์ลั่นเบาได้เบาแม่กุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก่อนหน้านี้เผยคลิปยกย้ายใส่สะโพกชิวๆท่ามกลางวิวสวยๆซึ่งล่าสุดภรรยาของหนุ่มศรรามคุณแม่ลูกหนึ่งโพสต์คลิปแซ่บเปลือยแผ่นหลังแดนซ์เบาๆพร้อมแคปชั่นเบาได้เบานะแม่ขณะที่แฟนๆแห่คอมเมนต์แม่แซ่บเวอร์บ้างก็บอกว่าสวยมากค่ะผอมลงเยอะเลยพี่ศรรามคงจะหึงน่าดูคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้ามองในมุมบวกมีเวลาได้อยู่กับตัวเองได้พัฒนาตัวเองสวยขึ้นเก่งขึ้นมีทักษะในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ